สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกๆ คนจ้า มื้อนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะทุกคนจ้า มาแบบไลฟ์สดกันเลยทีเดียวเนาะ ก็มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะจ้าทุกคน บ่รู้ว่าได้ยินเสียงข้อยชัดเจนบ่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิทุ่มหนึ่งแล้วเนาะจ้าทุกคนจ๋า ก็อากาศก็สิดีแบบนี้จ้ะ ก็เลยแบบพาทุกคนมานั่งข้างนอกเนาะทุกคนจ๋า ก็หลายคนเนาะทุกคนจ๋า ถามข้อยว่า เล่นเว็บ เล่นแอปหาคู่เป็นจั่งใดแหน่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ซึ่งข้อยเองเนาะ มืดบ่ เป็นมืดๆ บ่ ข้อยเองก็เจอสามีในแอปไทยเฟรนลี่เนาะทุกคนจ๋า ตามที่ข้อยนี่ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะ บางคนก็อาจสิได้เบิ่งคลิปแล้วเนาะ หรือว่าบางคนยังบ่ทันได้เบิ่งคลิป ข้อยก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะจ้าทุกคนจ๋า ชัดเจนบ่เนาะ บรรยากาศดีบ่ บรรยากาศดีบ่ ช่วงแลงๆ อากาศดีดีแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ตอนนี้เนาะ หลังจากที่ข้อยนี่นะทุกคนจ๋า ได้ไปเล่นแอปหาคู่นะ คือแอปไทยเฟรนลี่เนาะทุกคนจ๋า ข้อยไปเล่นแรกๆ ข้อยก็บ่ได้เจอคนที่แบบว่าจริงจังจริงใจได้ แบบว่ามีแต่มาแบบว่าเว้าหยอกเว้าเล่นซี้นะ เว้าหยอกเว้าเล่นซี้นะ สวัสดีจ้า แม่ไก่ สวัสดีจ้า ก็มีแต่คนแบบว่ามาหยอกมาเล่น บ่ได้เจอคนแบบว่าจริงจังจริงใจเลยเด้ ตอนเข้าไปเล่นแรกๆ หั้นนะทุกคน ข้อยก็ใช้เวลาเล่นสักพักหนึ่ง บ่แม่นว่าข้อยไปเล่นแอปแล้วข้อยสิเจอแบบว่าฝรั่งจริงจังจริงใจเลยเด้ มันต้องแบบว่าใช้เวลาระยะหนึ่งนะทุกคนจ๋า เหมือน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เดี๋ยวก็โลกเนาะทุกคน เดี๋ยวเขาก็เหวี่ยงเนื้อคู่มาให้เราเองซี้นะทุกคนจ๋า เพียงแค่แบบว่าเฮานี่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง บางคนอาจจะใช้เวลาแป๊บเดียว บางคนอาจจะใช้เวลาหลายจั่งซี้นะทุกคน ก็ใจเย็นๆ เนาะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งแท้เนาะทุกคนจ๋า การที่แบบเฮาสิหาแบบว่าคนใดคนหนึ่งที่ฮักในตัวตนที่เฮาเป็นอีหลี มันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะ ดังคำโบราณเพิ่นว่านะจ๊ะ ตอนที่ข้อยเล่นแอปเนาะทุกคน ข้อยเองก็เฮ็ดงานไปนำนะทุกคนจ้ะ เฮ็ดงานเนาะ เราก็บ่ได้มีเวลาเนาะ บ่ได้มีเวลาสิไปเที่ยวแบบหาฝรั่ง หรือว่าไปแหล่งที่ฝรั่งเขาไปเที่ยวกันนะทุกคนจ๋า บางคนก็แบบว่าเขาแบบมีเวลาเนาะ บางคนก็อาจจะไปเฮ็ดงานตามที่ฝรั่งเขาไปเที่ยวเลย อันนี้ก็ได้จั่งซี้นะทุกคนจ๋า แต่สำหรับข้อยเอง ข้อยบ่มีเวลา เพราะว่าเฮ็ดงานตั้งแต่ 9 โมงครึ่งฮอด 3 ทุ่มจั่งซี้นะ 3 ทุ่มครึ่งจั่งซี้นะ 10 โมง 10 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ก็เฮ็ดให้ข้อยบ่มีเวลาแล้ว ประกอบกับช่วงนั้นนะทุกคนจ๋า แบบว่ารู้สึกว่า เอ้ย อกหักหั้นนะ Good morning เด้อจ้า แม่ไก่ Good morning นะจ๊ะ เมืองไทยเนาะ ก็สิประมาณ 2 โมงเช้าเนาะ บ้านข้อยก็ 6 โมงสิทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ ก็นั่นล่ะทุกคน ข้อยเองก็บ่ได้มีเวลาเนาะ ก็เลยแบบ ประจวบกับเจ้าของนี่แบบว่าอกหักพอดี <laughs> ทุกคน อกหักพอดีก็เลยแบบหันหน้ามาเล่นแอปจั่งซี้ ข้อยก็ไปค้นหาว่ามีเว็บไซต์ใดแหน่เขาแชตหาฝรั่งฝรั่งซี้นะ ข้อยก็ อกหักดีกว่ารักไม่เป็น <laughs> ถูกต้องค่ะ ข้อยก็เลยแบบ อ่ะ ก็ไปแบบว่าไปลองเบิ่งว่า เอ๊ะ มีเว็บไซต์ใดแหน่ที่เขาแนะนำหั้นนะ พอดีก็เลยแบบว่ามีรุ่นพี่นะ มีรุ่นพี่ที่รู้จัก เขาก็เลยบอก เออ ลองเล่นแอปนี้เบิ่งติล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ผู้ใดนอนนอน ข้อยทันได้ เพิ่งจะ 5-6 โมงแลงเอง นอนบ่ได้ดอก สวัสดีเด้อจ้า นั่นล่ะ ข้อยก็มีแบบว่า มีรุ่นพี่คนหนึ่งอะนะ เขาแนะนำมา เอ้ย ลองเล่นแอปนี้เบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยก็ถามเพิ่นว่า เออ เล่นจั่งใด นู่นนี่นั่นจั่งซี้ ด้วยความที่ข้อยเองก็บ่เคยเล่นแอปหาคู่อะนะ ข้อยก็เลยลองถามพี่เพิ่นว่า อ่ะ เล่นแนวใดจั่งซี้นะ ข้อยก็ อ่ะ ไปสมัคร กรอก กรอก กรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ลงรูปหั้นนะ สมัยก่อนรูปก็บ่ได้สวย บ่ได้อิหยังเด้อทุกคนจ๋า ก็บ่ได้มีไอโฟนคือจั่งทุกมื้อนี้เนาะ ที่ถ่ายรูปแล้วสิสวยดูดีจั่งซี้นะ สมัยก่อนจะใช้อิหยังล่ะ โทรศัพท์ ตอนนั้นข้อยใช้โทรศัพท์ไอโฟน 4 บ่ ตอนนั้นน่ะนะ สวัสดีจ้า แม่ใบ แม่ทองใบ สวัสดีจ้า ตอนนั้นข้อยก็ อ่ะ รูปก็บ่ได้แบบว่า เอ้ย ดูดีอิหยังมากมายซี้นะ ก็ อ่ะ ลองสมัครเล่นไป ก็มีแบบฝรั่งเข้ามาแบบว่าทักทงทักทาย ผู้บ่าวฝรั่งขี่รถผ่าน <laughs> มีผู้บ่าวฝรั่งเข้ามาแบบว่าส่งข้อความส่งเมสเสจหาหลายอยู่เดะ ขนาดข้อยบ่ได้ลงรูปที่แบบว่าโดดเด่น ก็คือแบบว่าลงแบบธรรมดาจั่งซี้นะ หนึ่งในนั้นก็คือสามีข้อยนี่ล่ะ พอแบบคุยกันแล้วเนาะ แบบแชตคุยกันแล้ว สามีปัจจุบันนี่เนาะ นางก็แบบว่าขอไลน์ข้อยนะ ขอไลน์ไปก็โทรคุยเห็นหน้ากันเดะ สมัยก่อนอย่างที่ข้อยเคยบอกว่า สามีข้อยนี่บ่ได้ใช้รูปเจ้าของเองเดะ ใช้รูปคนอื่น ข้อยก็ว่า เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้คือแบบว่าโดดเด่นแท้จั่งซี้นะ ก็ส่งข้อความมาหาข้อย ข้อยก็ทักทายไป ข้อยก็ด้วยความที่อย่างที่ข้อยบอกทุกคนไปในหลายๆ คลิปเนาะว่า ถ้าเราบ่มั่นใจว่าผู้ชายหน้าตาเป็นแบบใดจั่งซี้ ให้เราแบบว่าวิดีโอคอลคุยแบบเห็นหน้าเห็นตาดีที่สุด เราสิได้เห็นหน้าเห็นตาเขาเนาะ ข้อยก็เองก็คุยกับสามีทางไลน์เนาะทุกคนจ๋า ก็โทรคุยกันเนาะ เมืองไทยกับอเมริกาซี้นะ คุยกัน ณ ตอนนั้นสามีก็บอกว่า เดี๋ยวฉันสิไปเที่ยวเมืองไทยเด้อ ว่าซั้น สามีว่าจั่งซี้นะ เดี๋ยวฉันสิไปเที่ยวเมืองไทย แต่ว่านางก็บ่ทันได้ระบุมื้อว่ามื้อใดจั่งซี้ แค่บอกแค่นั้นจั่งซี้นะ ว่าสิมาเที่ยวเมืองไทย ข้อยก็เองว่า ผู้ชายคนนี้ตั๋วหรือว่าจั่งใดจั่งซี้นะ ข้อยเองก็มื้อที่นางสิบินมาน่ะ ข้อยเองยังเฮ็ดงานอยู่เดะ เฮ็ดงานเลิกประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง มื้อนั้นน่าจะเป็นวันเสาร์มั้ง ข้อยเลิก 3 ทุ่มครึ่ง ขอออกก่อนซี้นะ แบบว่าสามีปัจจุบันข้อยนี่ นางว่านางฮอดเมืองไทยแล้วจั่งซี้นะ ข้อยคุยกับสามีเนี่ยประมาณ 3 เดือนเด้อจ้ะ คุยกับสามีประมาณ 3 เดือนก่อนที่นางสิบินมานะ มื้อที่บินมานางก็บ่ได้บอกข้อยเดะ มาฮอดกรุงเทพฯ แล้วอะ นางส่งเมสเสจมาบอกว่า เนี่ย ฉันอยู่สุขุมวิทซอย 16 เธอเก็บกระเป๋ามาเลย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็เห็นเมสเสจแล้ว ข้อยทันได้เลิกงานอยู่เนาะ ข้อยก็ว่า เอ๊ะ แม่นอีหลี ตั๋วกันบ่น้อ ข้อยว่าจั่งซี้นะ แม่นตั๋วกันบ่น้อ ข้อยก็เลยแบบ อ่ะ เอาวะ เป็นใดเป็นกันจั่งซี้นะ เอา ลองไป ลองไปจั่งซี้นะ ก็คือกลับมาฮอดห้อง ออก คือปกติแล้วอะสิเลิก 4 ทุ่มบ่จ้ะ ข้อยขอออกก่อนจั่งซี้นะ ก็ออกมาแล้วก็เก็บเสื้อผ้าใส่เป้เด้ ตอนนั้นก็บ่ได้มีกระเป๋าเดินทอกเดินทางดอก ก็ใส่เป้นะ เพราะว่าสามีว่าเดี๋ยวฉันสิพาเธอไปเที่ยวภูเก็ตว่าซั้น ข้อยก็กลับมาฮอดห้องแล้วเก็บกระเป๋าเด้ เก็บ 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 เก็บกระเป๋า ใส่เสื้อผ้าใส่เป้ น้ำก็บ่อาบเด้ ฟ้าวหั้นนะ เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ ก็สินั่งรถแท็กซี่ไปฮอดสุขุมวิทเอง เพราะว่าข้อยพักอยู่พระราม 2 เนาะ ข้อยเฮ็ดงานอยู่เซ็นทรัลพระราม 2 เนาะ ก่อน ก็กว่าข้อยสินั่งรถไปฮอดสุขุมวิทนี่ มันก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ข้อยก็ย้านเดิกเนาะ ก็เลยแบบบ่เสียเวลา บ่อาบน้ำจั่งซี้นะ ก็คือไปเลยจั่งซี้นะ สวัสดีจ้า ไอ้หนุ่มบ่าวอุบล สวัสดีจ้า ข้อยก็เลยไปเลยเด้ น้ำก็บ่ได้อาบ คือแบบเก็บข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้าแค่นั้นก็ไปเลย ข้อยก็ไป เอ๊ะ ฮอดโรงแรมแล้วข้อยบ่เห็นสามีบัดนี้ บ่เห็นสามีคนปัจจุบันน่ะนะ ข้อยก็เลยส่งข้อความว่า อ้าว เธออยู่ไส ตอนนั้นก็ใจบ่ดีแล้วเด้ นึกออกบ่ ไปแล้วบ่เห็นเขายืนถ่าอยู่หน้าโรงแรมจั่งซี้นะ ก็คือใจบ่ดีแล้ว เอา สิตั๋วหรือจั่งใดเนาะ ข้อยว่าจั่งซี้นะ นางว่า เออ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันนั่งตุ๊กๆ เข้าไป ฉันออกมาย่างข้างนอก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็ยืนถ่ากอดอกอยู่หน้าโรงแรมน่ะ ข้อยก็แนมหา โอ๊ย ตั๋วบ่น้อจั่งซี้นะ ตั๋วข้อยบ่น้อ สิมาอีหลีบ่น้อ ข้อยก็ยืนกอดอกอยู่หน้าโรงแรมอีกสักพักหนึ่งอะ นางก็นั่งตุ๊กๆ มานะ นั่งตุ๊กๆ มาฮอดโรงแรม นางก็เห็นแล้วล่ะว่าข้อยยืนถ่าอยู่หน้าโรงแรม นางก็ลงมา นางก็ลงมา นางก็กอดนะ ด้วยธรรมเนียมฝรั่งเนาะ กอดแบบทักทายนะ ข้อยก็ว่า เออ ผู้ชายคนนี้บ่ได้ตั๋วข้อยดอกจั่งซี้นะ ก็ขึ้นห้องบัดนี้นะ ก็ขึ้นห้องไปก็ทำความรู้จักกันโน่นนี่นั่น สักพักหนึ่งนางก็ถามข้อยว่าหิวข้าวบ่ เพราะว่าปกติแล้วข้อยเลิกงานข้อยก็สิกินข้าวเนาะ นางก็เลยพาข้อยลงมาไปกินข้าวนะ ตอนนั้นน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมั้ง เย็นตาโฟมั้ง ข้างทางอะ ตรงเซเว่นพอดี หน้าเซเว่นน่ะนะ ข้อยก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว นางก็นั่งแนมเบิ่งซี้นะ ก็นั่นล่ะ เป็นครั้งแรกที่ข้อยได้เจอแบบว่าผู้ชายทางออนไลน์เนาะ เป็นโตเป็นตนน่ะนะ มีคนมาย่างออกกำลังกาย เป็นครั้งแรกที่ข้อยได้เจอสามีปัจจุบันเนี่ยเป็นโตเป็นตน แล้วก็คืนนั้นเองก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเด้ <laughs> ก็คือได้กันตั้งแต่คืนนั้นเลยเด้จ้ะ ทุกคนจ้ะ ก็ได้กันตั้งแต่คืนนั้นเลยซี้นะ บ่ร้องรำทำเพลงซี้นะ สามีก็จัดตั้งแต่คืนนั้นเลย คืนที่เจอกัน แล้วก็เช้ามาแล้วก็ไปเที่ยวภูเก็ตนำกันซี้นะ ก็ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็กลับมาก็แยกย้ายกันซี้นะ เขาก็บินกลับอเมริกา ข้อยก็เฮ็ดงานต่อ ก็บ่ได้คิดว่า เออ เขาสิติดต่อเด้ นึกว่า เออ คือแบบ กลับมาแล้วก็คือสิแบบว่าลืมกันไปเลยซี้ คือสิบ่ได้ติดตงติดต่อกันดอกนะ คือสิแบบว่า เออ แค่แบบอยากมีหมู่เที่ยว อยากพาไปนั่นไปนี่ซื่อๆ จั่งซี้นะ อยากได้คนแบบว่าควงแค่นั้นจั่งซี้นะ เวลาฝรั่งมาเที่ยวไทย เออ ข้อยก็คิดไปแบบนี้เนาะ แต่ที่ไหนได้จ้ะทุกคน นางก็มาฮอดอเมริกาเนาะ นางก็ส่งเมสเสจมาบอกว่า เออ เนี่ย ฉันฮอดอเมริกาแล้ว แล้วก็ข้อยก็ว่า เออ ข้อยเฮ็ดงานอยู่ ข้อยว่าจั่งซี้ นางก็วิดีโอคอลมาหาข้อยนะ ข้อยบอก เออ สงสัยคือสิบ่ได้ถูกตั๋วถูกต้มดอกหวา เขาคือสิแบบว่าคบเฮายาวๆ จั่งซี้นะ เออ ก็เลยแบบคิดบวกไปนี่ สุดท้ายเนาะ ก็คบกันมาเรื่อยๆ จ้ะ จนปัจจุบันนี้เนาะ ก็ข้อยก็แต่งงานกับสามีก็ครบ 5 ปีแล้วเนาะ เมื่อเดือนกรกฎา เดือนกรกฎาเนาะ นะ ครบ 5 ปีแล้วจ้ะทุกคนจ๋า สำหรับการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะ ข้อยก็เลยอยากให้ทุกคนว่า เออ ใจเย็นๆ ในการหาแฟนเนาะ บ่ต้องใจร้อน ค่อยๆ หาไปจ้ะ บ่ต้องรีบร้อนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิได้เจอคนดีๆ คนที่ฮักเฮาอีหลีจั่งซี้นะ เพราะว่าพี่ๆ หลายคนก็บอกว่า เออ เข้าไปเล่นแล้ว เจอแต่คนหลอกลวงว่าซั่น บ่ทันได้เจอคนจริงใจ ก็เลยอยากบอกว่า ใจเย็นๆ เนาะ ใจเย็นๆ ก็ค่อยๆ หาไป เล่นแอปนี้บ่ได้ก็ไปเล่นแอปอื่นก็ได้จั่งซี้นะ บ่ได้เสียเวลาอิหยังมากมายจั่งซี้นะ สวัสดีจ้า น้องหยา สวัสดีจ้า ก็ถ้าเฮาบ่ได้แอปนี้ เฮาก็ไปเล่นแอปอื่นก็ได้ เพราะว่าข้อยก็ได้แนะนำแอปหาคู่ในหลายๆแอปไปแล้วเนาะ ก็เบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อจ้า แล้วก็มีแอปที่ข้อยแนะนำ มีแอปแนะนำที่ข้อยเจอแฟนฝรั่งนำนะจ้าทุกคนจ๋า ถ้าผู้ใดอยากฟังอีกรอบหนึ่งก็ย้อนไปฟังคลิปเก่าของข้อยได้เนาะ นั่นล่ะ ก็ถือว่าข้อยก็โชคดีอยู่เนาะ โชคดีที่แบบว่า อ้าว มื้อหนึ่งก็ได้มาอยู่อเมริกาเฉย ทั้งที่บ่ได้คิดว่าเจ้าของเนี่ยสิมีแฟนฝรั่ง สิได้แต่งงานมาอยู่กับฝรั่งเด้ ตอนนั้นน่ะ บ่ได้คิด บ่ได้คิดเลย <laughs> สามีข้อยส่งเมสเสจมาบอกว่า เฮ็ดสลัดให้ฉันหรือยัง ว่าซั่น นั่นล่ะ ก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิแบบว่าสิมีแฟนฝรั่ง สิได้แต่งงานมาอยู่เมืองนอกเด้ ผู้ใดเข้ามาอีกเนาะ สามีข้อยส่งข้อความรัวๆ สงสัยเห็นข้อยเด้อ สงสัยเห็นข้อยไลฟ์สดอยู่หั้นนะ นั่นล่ะ ข้อยก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของเนี่ยสิได้ มาอยู่เมืองนอกเมืองนากับเขา ได้บ่ได้คิดได้ฝันว่า เฮ้ย มื้อหนึ่งก็ได้มาอยู่เมืองนอกจั่งซี้นะ ได้มีแฟนฝรั่งจั่งซี้นะ ข้อยก็อยากให้ทุกคนน่ะพยายามต่อไปเนาะ สำหรับคนที่จะเดินสายฝอเนาะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งแท้เนาะ ถึงแม้ว่าสิอายุหลายแล้วก็ยังมีโอกาส ยังมีสิทธิ์หาแฟนฝรั่งได้คือกันเนาะ สวัสดีสาวลิน สวัสดีน้องพีทีจ้า สวัสดีจ้า นั่นล่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าโชคดีคือข้อยเนาะ อาจจะบ่ได้มาอยู่อเมริกา อาจจะไปอยู่ประเทศอื่นก็ได้เนาะ ขอให้แบบว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ในการหาแฟนเนาะ เฮาสิได้เจอคนที่ฮักเฮาอีหลี ฮักในตัวตนของเฮาอีหลีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า Hello, how are you today?
Good, good. How are you?
I'm good, thank you. ทักทายเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านย่างผ่าน ข้อยสิเว้าหยังต่อล่ะบัดนี้ <laughs> นั่นล่ะ ก็สำหรับคนที่กำลังหาแฟนฝรั่งเนาะ ก็ขอให้ประสบพบเจอเนื้อคู่เร็วๆ เนาะ อาจจะโชคดีได้มาพ้อข้อยอยู่อเมริกาก็ได้เนาะ ลองไปเล่นแอปที่ข้อยแนะนำเบิ่งเด้อจ้า สำหรับไลฟ์สดนี้เนาะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อย ไลฟ์นี้ บ่แม่นคลิปเนาะ ไลฟ์นี้ข้อยขอตัวแล้วเนาะ พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ กะไปแล้วจ้า บ๊ายบาย